Amazing มากเลย วันนี้เราจะไปไหนกัน
HarborLand แล้วก็กินนมขวด
<laughs> โอเค ไป ปิดกล้อง เย่เอา
จะ HarborLand แล้ว
โอเค อันนี้คือที่ไหนคะ
ขึ้นมาแล้ว ต้องเอาหัวก้มด้วยนะ
อ้าว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เรากำลังปีนเขาใช่ไหม
แล้วตา
อ่ะหยิบลูกบอล ใส่มาในนี้เลย ยิงเลยครับ ยิงให้โดน อุ้ย เก่งมาก ไปไหนคะ เรากำลังจะไปไหน
เราถามรับนายพราน
เป็นนายพรานเหรอ
ใช่เราเป็นนายพราน
โอเค
พวกหัวนายพรานคนนึงชื่อว่าฮานดี้
โอเค
สองสุดในเจโตนั้น
ขึ้นไปเลยค่ะคุณกัปตัน ไปช่วยผู้ร้าย ไปเร็ว Let's go เก่งมาก เดินไปเรื่อยๆ โอ้โห อุ้ยระวังระวังระวัง เดินมาเลย ไปเลย มาเลย เป็นไงบ้าง โคตรสุดเลยเหรอ โอเค ไป โอ้โหเท่มากพี่เสือ ตามไป เอาขึ้นไปเลย โอ้โห เก่งมาก เดินไป ง่ายๆ นี่เดินชิวๆเลย ดูดิข้างล่างน่ากลัวมาก แต่พี่เสือไม่กลัวเลยอ่ะ เก่งมากเลยอ่ะ นี่พี่เสือต่อเองเลย นั่งเลย อันนี้ชื่อรถอะไรคะ อันนี้ชื่อรถ
กินนี่
เป็นลูกกวางใช่ไหม
ใช่
โอเค เป็นอาชีพอะไรคะ วันนี้เป็นอาชีพ
นั่นดับเพลิง
อ๋อ ช่วยคนเหรอ
ใช่
ช่วยคนยังไงอ่ะ
ที่สี่นะดับเพลิง
ปลาหายไปแล้วเหรอ เฮ้ย นั่นไง มาแล้ว
มา
ว้าว
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ปลาเลี้ยวเหรอ
มาเลี้ยว
หู โอ้ โห มันเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ Amazing มากเลย